ยุคคลาสสิก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Classical มีการใช้องค์ประกอบของเครื่องดนตรีอย่างครบถ้วน จังหวะมีสัดส่วน เพลงแต่ละเพลงจะมีการแบ่งเป็นห้อง และในแต่ละห้องจะมีสามหรือสี่หรือจำนวนจังหวะเท่าใดก็ได้ แต่จะต้องมีจำนวนจังหวะที่สม่ำเสมอเท่ากันทุกห้อง
ที่ต้นเพลงจะมีเครื่องหมายกำหนดจังหวะที่กำหนดไว้ให้ทราบนะครับ การเขียนทำนองก็ได้วัฒนาให้มีหลักเกณฑ์และมีความสมดุล เช่น ทำนองประโยคหนึ่งจะแบ่งเป็นสองวรรคซึ่งยาวเท่าๆกัน ถ้าวรรคแรกยาวสี่ห้อง ก็ต้องต่อด้วยวรรคที่สองซึ่งยาวสี่ห้องเช่นกัน ประโยคทั้งหมดซึ่งยาวแปดห้องนี้จะฟังแล้วสมดุล
ในด้านเสียงประสานนั้นก็ได้พัฒนาขึ้นไปอีกจากสมัยบารอกจนเป็นธรรมเนียมว่า ถ้าเขียนเพลงประเภทหนึ่งควรจะเริ่มจากคีย์หรือกุญแจแรกหรือเรียกว่าทอนิก และเปลี่ยนไปเป็นคีย์หรือกุญแจที่ถูกต้องตามจุดต่างๆของเพลง แล้วจึงกลับมาหากุญแจหลักเดิมอีกในตอนจบ
ด้านน้ำเสียงยุคนี้เป็นยุคที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ และได้มีการประดิษฐ์เครื่องดนตรีใหม่ ๆ ซึ่งได้ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันหลายชนิดที่สำคัญที่สุดคือ เปียโน สามารถเปลี่ยนระดับเสียงเบา ดัง ได้จากน้ำหนักของนิ้วที่กดลงบนคีย์บอร์ด
แนวการเขียนเพลงในยุคนี้ต่างกับยุคบาร็อกก็คือ ในยุคบาร็อกจะเน้นถึงความเรียง แต่ในยุคคลาสสิกจะสนใจในความแตกต่าง การใช้จังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ทำนองเพลงแต่ละทำนองในเพลงเดียวกันจะพยายามแต่งให้มีลักษณะตรงกันข้าม
ในยุคนี้ ดนตรีได้เริ่มแพร่หลายถึงประชาชนมากขึ้น สถาบันศาสนาไม่ได้เป็นศูนย์กลางของดนตรีอีกต่อไป บรรดากษัตริย์ ขุนนางผู้ใหญ่ หรือผู้มีฐานะดีจะต้องมีวงดนตรีไว้ประดับบารมี และเพลงที่ประพันธ์ขึ้นจะมีวัตถุประสงค์เพื่อฟังโดยเฉพาะ มิใช่เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาหรือพิธีอื่นเท่านั้น
เพลงที่นิยมแต่งก็พัฒนามาจากเพลงในยุคบาร็อก แต่ได้มีการปรับปรุงให้ยิ่งใหญ่ขึ้น รวมทั้งเพลงประกอบอุปรากร ออราทอริโอ คอนแชร์โต โซนาตา และเพลงซึ่งต่อมาเป็นเพลงบรรเลงที่นิยมแต่งมากที่สุดก็คือซิมโฟนีนะฮะ